สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ Stream และก็ Stream Subscription แบบง่ายๆกันนะครับ Stream เนี่ยก็คือรูปแบบของข้อมูลรูปแบบหนึ่งที่เป็นแบบ asynchronous ที่มีการส่งข้อมูลแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตามเงื่อนไข หรือว่าพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ Stream เนี่ยเป็นการวนลูปซ้ำของ Future นั่นเอง ส่วน Stream Subscription เนี่ยก็จะเป็นค่าที่ได้จากการ listen ค่าของ Stream เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลองทำแอปพลิเคชันง่ายๆ เพื่อดูการทำงานของStream แล้วก็ Stream Subscription นะครับ มาเริ่มจากแอปเปล่าๆก่อนเลยนะครับ ผมจะสร้างหน้าขึ้นมาหน้าหนึ่งก่อนนะครับ Test Screen นะครับ ให้เป็น stateful widget นะครับ Return เป็น scaffold จะมี app bar นะครับ title ตรง body นะครับเบื้องต้นให้เป็น center child เป็น text ก่อนนะครับ กลับไปที่หน้า main import นะครับ แล้วก็ลองกด save ดูนะครับ ก็จะได้หน้าแอปพลิเคชันแบบเบื้องต้นเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นแอปพลิเคชันง่ายๆนะครับ โดยจะจำลองข้อมูลที่เป็น stream เนี่ยเป็นการนับเลขไปเรื่อยๆ ทีละ 1 ขึ้นไปทีละ 1 ทีละ 1 ทีละ 1 นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 แทนข้อมูลที่เป็น stream ที่มีการวนลูปมาเรื่อยๆนะครับ โดยการใช้คำสั่งนี้นะครับ stream periodic นี้นะครับ duration นะครับ เพิ่มขึ้นทุก 1 วิ ที่ 2 เป็นฟังก์ชันชื่อว่า count return count นะครับ ก่อน return ผมให้ print ด้วย print ค่า count ค่า stream ที่ได้ตรงนี้นะครับ underscore stream เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของค่า stream นะครับ โดยค่า stream เนี่ยก็คือจะให้เพิ่มขึ้นทีละ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปรียบเสมือนค่าที่วนลูปซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยนะครับ การที่จะเอาค่า stream เข้ามาใช้เนี่ย เราจะต้องมีการใช้ตัวsubscription ด้วยนะครับ stream subscription คือเป็น stream subscription อย่างนี้นะครับ มาที่ app bar นะครับ ตรง action ตรงนี้ ผมจะสร้างเป็น text button ขึ้นมานะครับ on press ให้เป็นค่าว่างก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เป็น text ชื่อว่า start จะให้เป็นปุ่มที่กดเพื่อเริ่มการ stream นะครับ ตรงนี้หลังจากกดนะครับ ก็จะให้ทำการฟัง stream นะครับ stream subscription เท่ากับ stream listen นะครับ เมื่อทำการ listen stream แล้วเนี่ย อยากจะให้ทำอะไรนะครับ จะให้ set state เอาค่าที่ได้เนี่ย ซึ่งอันนี้ค่าที่ได้มันจะเป็นตัวเลขนะครับ ค่าเริ่มต้นก่อนเลย ผมจะให้เป็นค่า 0 แล้วก็มา set state นะครับ เป็นค่า number เท่ากับ event นะครับ อ่ะคราวนี้ตรง text ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็น number to string นะครับ ลองกด save ดู พอมาลองกด save นะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะเป็น 0 นะครับ ตามที่เราได้เงื่อนไขที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของในเรื่องของการทำ stream subscription นะครับ จะต้องมีการ dispose มันนะครับ dot cancel นะครับ ก็เป็นการ cancel การ subscription นะครับ โค้ดก็คือเมื่อเราทำการกดปุ่ม start อ่ะตรงนี้ปุ่ม start ยังไม่มี เดี๋ยวน่าจะเป็นเพราะตัวอักษรสีของตัวอักษรแน่เลย dot black นะครับ ลองดูซิอ่ะโอเคมาแล้ว เมื่อกดตรงปุ่ม start ปุ๊บ ก็คือจะให้เริ่มทำการ listen stream นะครับ แล้วก็เก็บค่าที่ได้เนี่ย ก็จะ return ค่าออกมาเป็น stream subscription นะครับ ก็เก็บค่าไว้ตรงใน stream subscription ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ set state ให้ number ที่ตอนแรกเราตั้งไว้เป็น0เนี่ย ให้เท่ากับ event นะครับ ซึ่ง event เนี่ยก็มาจาก stream ตรงนี้นะครับ ซึ่งโค้ดของเราก็คือให้เพิ่มขึ้นทีละ 1 ไปเรื่อยๆนะครับ มาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม start นะครับ โอเค ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ 1 ตรงนี้เนี่ยก็เป็นค่าของตัวแทนของ stream นะครับ ที่เป็นค่าที่วน loop ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราได้ตั้งไว้ว่าให้เพิ่มทีละ 1 ทีละ 1 ทีละ 1 เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ สัก 60 ดู แล้วก็ให้เป็นตัวหนา แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยดีกว่า เปลี่ยนสีของฟอนต์ไปทำไปตามตัวเลขแบบ random ดีกว่าเนาะทำให้เป็น text color ก็ไปกำหนด text color ตรงนี้นะครับ color ตรงนี้นะ แล้วก็ให้ set state เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ text color เท่ากับ color dot primary แล้วก็ให้เป็น random นะครับ ก็จะเป็นการเหมือน random สีไปนะครับ ให้ set state ของตัว text color ตรงนี้นะครับผมจะลองกด start ดูนะครับ ตัวเลขที่แทนค่าของ stream ที่ไหลมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แล้วก็สีของตัวอักษรก็เปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยสำหรับ Stream Subscription ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีความสามารถในเรื่องของการ stop นะครับ แล้วก็ resume ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำเป็นปุ่มนะครับ ให้เป็น row มี 2 ปุ่มนะครับ เป็น elevated button floating action button นะครับ มี 2 ปุ่มกับอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่ม play กับปุ่ม stop นะครับ จัด main axis alignment นะครับ space around โอเคสำหรับการหยุดนะครับ ก็จะใช้ stream subscription pause เพื่อให้หยุดการฟังค่าจาก stream ก่อนนะครับ แล้วก็ stream subscription resume นะครับ เพื่อให้เริ่มฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ start ครั้งหนึ่งมาดูการทำงานกันนะครับ ผมจะเริ่มกด start เพื่อให้แสดงค่าของ stream มานะครับ โอเค แอปก็จะแสดงค่าของ stream ตามที่เราตั้งเงื่อนไขไว้ว่าให้บวกขึ้นทีละหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะกด stop นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันจะหยุดการ stream การฟังค่าจาก stream ไหมนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าค่าก็จะหยุดและเรียบร้อยแล้วนะครับ หยุดอยู่ที่ 23 ถ้ากด play ครั้งหรือว่าการ resume stream การ listen stream อีกครั้งเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค ค่าก็จะเริ่มแสดงใหม่ตามเงื่อนไขนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ